โอเค
record ละเดี๋ยวนะครับ พี่บอลตบมือให้หน่อยนะ โอเค 5 4 3 2
ตบทีเดียวไม่ใช่เหรอพี่
<laughs> ต้องแปลกใหม่
ตั้งแต่นับแล้วนับเขาก็มีแต่1 2 3 4 5เช็คไมค์ครับ1 2 3 4 5 อันเนี้ย
อ่า 6 7 8ก็นับต่อไง
มันต้องเริ่มหนึ่งใหม่ที่1 2 3 4 5นะฮะมันก็ไม่มีใครเขานับงี้ไงเขาก็
6 7 8ก็
บอลครับ1 2 3 4
ความแปลกใหม่
ทะเลาะกันวันหลังได้ไหมครับ
ขอโทษครับ
โอเคครับผม
ก็ดูเขาดิ ผมไม่เถียงพี่แล้วเอานี่ไป นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวนี้เขาอารมณ์ดีครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาเกรียงไกรเงินเยอะ
มันก็รวยอ่ะทีมมันรวยอ่ะแต่ก็ไม่เจ๋งเท่าเชลซีหรอกแชมป์สโมสรโลก
ใช่ ใช่เชลซีเก่งช่วงนี้คือ
แม่งเอ้ย เขา
ต้องยอมรับว่าเก่งมากแล้วก็ถ้าจะ คือกลัวไม่มีใครเล่นด้วยนะมันเก่งมากๆอ่ะ อืม
นี่ไง นี่ไง
พี่ต้าลิเวอร์พูลปีนี้อย่างที่บอกมันดีมากๆเลยนะตั้งแต่ปีก่อนเนี่ย
ครับผม
แล้วปีนี้มา ก็ดูแบบซื้อโอ้โห
เสริมตัวโหดมาก
ใช่ไหม
เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยว่า ไอ้เหี้ยทีมกูรวย แม่ง
โอ้การเงินดีมาก
แต่ก่อนเรียก จอห์นเฮนรี่ตอนนี้เรียกชีคเฮนรี่แล้ว
อ่า
รวยจริง
รวยจริง
ซื้อไปนี่จะ300 ล้านแล้วนี่จะเอาอีซักอีกตัวนึงเนี่ย
ก็เพิ่งขายไอ้นี่ไงใช่ไหมเพิ่งขายดีอาร์ตไปได้เงินมาอ่า
ดีอาร์ส กำไรด้วย เดี๋ยวเอาโรดิโก้อีก
อืม
เดี๋ยวเอามาร์เกฮีด้วย
โอ้โห
รวย
ปีนี้จบอันดับไหนเดีย
ช่างแม่งแล้วได้รวยสุดพอแล้วพอใจแล้วทีมกูรวยสุดเว้ยที่เท่าไหร่ช่างแม่งแล้ว
แชมป์ แชมป์รวย แชมป์รวยแชมป์การเงิน
เออ
แชมป์ลีกอะไรไม่ต้อง
จนมาหลายปีขอด้วยสักปีหนึ่ง
ถ้าเอาจริงๆแล้วพี่ล่าว่าใครที่เป็นรู้สึกว่าเป็นคู่แข่งบ้างของปีเนี้ยที่เป็นคู่แข่งลิเวอร์พูลแน่ๆอ่ะลิเวอร์พูลเจอนี่หนักแน่ๆหรืออะไรเงี้ย
แข่งแชมป์ลีกกันเนี่ย
อืม
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
นึกถึงอาร์เซนอลที่ก็เสริมตัวดีเช่นกัน
โยเคเลสอะไรนั่นใช่ไหม
โหนี่
ไม่พูดถึงแชมป์
<laughs> ผมไปแช่งเขาโอ้โห เพราะว่าเขาเสริมอ่ะสิ่งที่เขา
ครับ
ขาดมา2ฤดูกาลล่าสุดคือหน้าเป้า
ก็คือกล้าแล้วกล้าทุ่ม
ทุ่มและเสริมและแล้วก็
อ่า
แผงกลางก็เสริมเพิ่ม
ครับ
อาจจะ ไอ้นี่ไงเขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้เชลซีไหมเขาอุดหนุนนักเตะเชลซีบ่อยเขาเอามาดูเอเก้ไปอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยเขาเดี๋ยวจะผมจะติดให้เป็นแถบเล็กๆตรงเนี้ยอาร์เซนอล
ชอบอุดหนุนนะซื้อทุกปีเลย
ซื้อทุกปีโดนหลอกขายตลอดอ่ะ
หลอกหลอก อีกสเตอร์ลิงอีก
เออแล้วโอ้ก่อนหน้านี้โดนหมดอ่ะโดนหมดอ่ะ
ฮาแวร์ด
ทุกคนอ่ะ
ปีเตอร์ตั้งแต่ปีเตอร์เช็ค
ปีเตอร์เช็คปีเช็คก็โอเควิลเลียมกาลาสนี่ก็
เบลเลียมกันลาด
เยอะโดนหลอกขาย
แล้วขายแพงด้วยนะมาดูเอเก้
โอ้โหคือเขาได้เงินได้ดุลเชลซีไปแค่แบบไม่กี่คนนะ มีแค่นี่มั้งชิรูมั้ง
ชิรู
แต่ว่าชิรูมายิงอาร์เซนอลนะ <laughs> นัดชิง
แต่ยังมาดูเอเก้เนี่ยเข้าใจอาร์เซนอลนะเพราะว่า
ครับ
มันแบบ เรื่อง homegrown
อืม
ถึงแม้ไอ้มาดูเอเก้จะมาได้ homegrown ทีหลัง
ครับ
หลังจากซื้อไปแล้วนะแต่ว่า
อืมอืม
ข่าววงในเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่า มาดูเอเก้เนี่ยน่าจะได้ homegrown เพราะว่ามันมีความสำคัญมาก
อ่า อ๋อ
เหมือนตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ขาด homegrown อยู่ก็เลยอยากได้มาร์เกฮี
อืม ก็อาจจะมีความไม่ได้ว่านักเตะประเภทเนี้ยอาจจะโดนปั่นค่าตัวเข้าไปอีก
มีผล แต่ก็มีความจำเป็นต้องซื้อเพราะว่าไปเล่นทั่วยุโรปอะ
อ่าจำเป็นต้อง ไม่ได้
ไอ้โควต้า homegrown เป็นเรื่องจำเป็น
นอกจากอาร์เซนอลแล้วใครอีกคือไม่ต้องเอาแบบที่แบบลิเวอร์พูลแพ้แน่นอนใช่เชลซีเนี่ยอันนี้เข้าใจไม่ต้องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบทีมอื่นๆอะไรเงี้ยอืม
เชลซี นี่เชลซีนี่เชลซีนี่ไง
<laughs> มีนอกจากอาร์เซนอลฮะ
เอาแบบไม่มุกไม่อวยนะ
อ่า
อย่างแมนซิตี้เนี่ยอาจจะยังถ่ายเลือดใหม่อาจจะยังไม่ต้องดูก่อนอาจจะยังฟันตอนนี้ไม่ได้ว่า
อยู่ในช่วง ยัง
ลงตัวไหม
แต่อาจจะติดหนึ่งในสี่
ติดแน่ๆอยู่แล้ว
อ่า
แต่ในข้ามไปปีหน้านู้นเลยเนี่ยผมว่าแมนซิตี้เก่งแน่ๆมาแน่ๆเพิ่งถ่ายเลือดเยอะ
อืมก็เป็นไปได้ครับ
ที่สนใจ
ครับ
ว่าแย่งแชมป์อีกทีมแน่นอนอันนี้ไม่อวยนะพี่เชลซีเริ่มลงตัวแล้ว
อืม อ่า เหมือน เหมือนมาแล้ว
โค้ชมาเลสกานี่เอ้ยมันเจ๋งนะมันใช้ได้นะถ้ามันแบบ
เหมือนตอนแรกโดนด่าอยู่พักหนึ่งอ่า
ใช่ แล้วแบบไม่งัดของแล้วกึ๋นมันอะในการวางหมากอะไรในการเอาชนะปารีสนี่
อ่าอ่า
ต้องยกให้นะว่าเก่งมากนะแบบ
ฉีกนะคนอื่นเขามาจะแบบซื้อเกมรับนะ
ใช่ อันนี้คือ มึง press 5 ตัว 6 ตัวใช่ไหมกู press แม่งเลย10 ตัว
เยอะกว่า
เยอะกว่าแล้วก็วิ่งมากกว่าแล้วก็
อ่า
มันเกินคาดอ่ะ
แล้วมันได้ผล
ใช่
อืมอาจจะเพราะปารีสเขาอาจจะ ไม่รู้สิอาจจะไม่เคยเจอการ press ระดับขนาดนั้นเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไอ้กึ๋นการแบบให้ซานเชสเตะเปิดเกมอะ
อืม
เตะยาวเตะไปปีกขวาเลย
อืม
เฮ้ย
ก็เก็บ <laughs> เก็บหมด
เชี่ยคิดได้ไงอันนี้ก็เลยแบบว่า
อ่า
ถ้าเขาจะเอาจริงอ่ะ
ครับ
เขาก็ทำให้ดูมาแล้วว่า
อ่า
รวมใจ
อ่า
วางหมากใช้กึ๋นนู่นนี่นั่นเอาชนะปารีสได้คว้าแชมป์สโมสรโลกแล้วถ้ารวมใจกันต่อเนื่องต่อยอดมา
ทำได้ อื ม อืม
รวมใจจะมาเล่นโอ้โห มาอุกอักอุกอักอยู่ได้อะ
<laughs> อ่า
ถ้าจะตั้งใจเล่นเก็บชัยชนะสะสมเพื่อเอาแชมป์พรีเมียร์ลีกผมว่าเขาทำได้
ครับ อืม อืม
คราวนี้อาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรืออายุเพราะว่าเล่นบอลถ้วยกับบอลลีกมันไม่เหมือนกัน
ชั่วโมงบินหรือความเคี่ยวความอะไรแล้วอ่านึกออกฮะ
ความสม่ำเสมอใช่แบบ บอลถ้วยอ่ะมันฮึดกันนัดต่อนัดเอามันปลุกใจง่าย
อืม อืมอืม อ่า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 นึกออก
ความมุ่งมั่นมันง่ายแต่ไอบอลลีกอ่ะ
อ่าอ่า ระยะยาว
มันคือความสม่ำเสมอแล้ว
คือเกมยาวอืม
สมมุติยกตัวอย่าง
ครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปารีสเว้ย
อืม
โอ้โหแม่งครองโลกอยู่นี้
อ่า
แม่งถล่มมาดริดถล่มนู่นนี่นั่นมาโหถ้าเราชนะได้เราจะเยี่ยมมากทุกคนแม่ง
อ่าปลุกใจขึ้นอ่า
อัพ มันงัดพลังอะไรมาอยู่แล้ว
อืมอืม
สมมติ ก็เล่นดีชนะแต่สมมติไอ้แมตช์
อืม
ในลีกเนี้ย
อ่าอ่า
เฮ้ยวันนี้เราเจอซันเดอร์แลนด์
<laughs> ปลุกใจยังไง
ใช่จะปลุกใจยังไงอ่ะ
<laughs> เออ
เราเล่นซันเดอร์แลนด์เหรอ
อืมอืม
ซันเดอร์แลนด์ ทีมน้องใหม่
อืมอืม
ไปเราลงไปเล่นไปพยายามเก็บแต้มให้ได้เว้ยแบบ
อ่าอ่า
ความฮึดอ่ะมันต่างกัน
ความอ่าอ่าความฮึกเหิม
แล้ว ในลีกมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซะทั้งหมดอ่ะก็เลยแบบ จะรอดูเชลซีว่ามันจะไปตกม้าตายเรื่องตรงนี้ไหม
อ่า อ่าแล้วแมนยูอะ แทนคำตอบ เฮ้ย
อ๋อแชมป์แหละ
แทน
แต่อวยพร
เตียววันว่า
แมนยูน่าจะสำเร็จหนึ่งอย่าง
ครับ
หนีตกชั้นสำเร็จแน่นอน
อ่า
เหมือนปีที่แล้วที่หนีตกชั้นได้สำเร็จแต่ว่า เสริมตัวดี
ครับ
คุณย่าเอมโบโม
อ่า
เป็นสองตัวที่ปีที่แล้ว performance ดีก็ซื้อได้โอเค
อืม อืม อ่าฮะ
ถ้าพูดตรงๆมันดีกว่าแต่ก่อนอะ
อืม
ที่ซื้อฮอยลุนเงี้ย
อ่า
แบบไอ้เหี้ยไม่เคย performance อะไรมาจากไหนคือมันเพิ่งดังกับอตาลันตา
อ่า
แค่แป๊บเดียวเอง
อืม
ยิงก็ไม่ได้เยอะแล้วพวกก็ซื้อมาแพงด้วย
อืม
นึกออกปะแล้วมันก็เล่นอย่างที่เห็นอะ
อ่าอ่า ลิเวอร์พูลก็เหมือนกันเอเจเก้ไง
ว่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
แต่มันไอ้นี่ไง
อ่ะ
performance มันดีฤดูกาลที่แล้ว
แจ็คสันก็ดีนี่ก็แจ็คสันก็ดี
เก็บไว้ไหม ก็ดีก็เก็บไว้ดิเอาเมื่อกี้ก็พูดแจ็คสันก็ดีก็เก็บไว้ดิ
อยากให้ทีมคือมันเก่งไปอย่างที่บอกสุดท้ายก็คืออยากให้ทีมอื่นได้สูสีกันบ้าง
แบ่ง อ๋อแบ่งแจ็คสันให้
แบ่งแจ็คสัน
แบ่งมาดูเอเก้ไปแล้วบาเดชิลอะแบ่งให้ใคร บาเดชิล
<laughs> แบ่งไปเรื่อยๆแบ่งไปให้ทุกคน
แต่จริงๆอะไอเอกิติเก้เนี่ยน่าอยู่เชลซีมากกว่านะ
ทำไมอ่ะ
ทรงผมมันอะ
ไปเข้า
ถ้าทรงถักๆอะ
ไปเข้าแก๊งก็
ไปอยู่แก๊งเชลซีให้หมดไอแนวถักๆอะ
เออ
และไอชื่อแปลกๆก็เหมาะอีก
อ่า
อ่ะชูบัวเมกา
โอ
บาเดชิ้ล
ย เขียนโคตรยาก
แต่ละตัว
อ่ะโอเคในลีกก็ดูท่าทางว่าถ้าจะเรียกว่ามีอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์อ่ะเต็มที่ก็ไม่เกินอันดับสามมั้งสำหรับลิเวอร์พูลปีนี้นะ
ครับ ครับเฮ้ย
บอล ฮะ
เต็มที่อะไรล่ะไม่เกินอันดับ3อะไรล่ะ
ต่ำสุดต่ำสุด
ที่1เท่านั้นแชมป์เท่านั้น
หนึ่ง หนึ่งเท่านั้นโอเค
ให้เชลซีที่2 ให้ก็ได้ให้เชลซีที่2 อาร์เซนอลที่ 3 แมนซีที่ 4ส่วนแมนยู
โอเค โอเค ได้ได้ ก็แบ่งไป แล้ว
เอาให้เยอะกว่าเดิม
อ่า
ที่12
12
เนาะ ดีขึ้นพี่
แล้ว บอลถ้วยอ่ะระดับยุโรปเนี้ย
อ้าวแชมเปี้ยนลีก
แชมเปี้ยนลีก
ลิเวอร์พูลเอาแน่ปีนี้
เอาแน่อีกแล้ว
โอ้ดูจากการเสริมทัพ
อือฮึ
โหดๆทั้งนั้นเอาแน่นอน
อืม
เอาพี่เอาเอาสิเอา
คืออย่างนี้คือถ้าเป็นสมัยเนี้ยลิเวอร์พูลก็ใช้คำว่าเอิดได้นะว่าแบบว่าเฮ้ย กูเป็นแชมป์แน่นอนกูอย่างงี้อย่างนี้แต่ถ้าสมัยก่อนอะ ย้อนไปสมัยพี่ต้ารุ่น <laughs> สมัยวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยช่วงนั้นเนี่ยความหวังของแฟนลิเวอร์พูลก็คือแต่ละฤดูกาลนะชนะแมนยูและได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็เพียงพอแล้วอย่างงี้ป่ะ
หวังแค่ ขอไม่เป็นไรจบ ที่อันดับเท่าไหร่ก็ได้ขอ2นัดที่เจอแมนยูขอให้ชนะแมนยูแค่นั้นกูพอใจแล้วอันธพาลมากแต่ก่อนอะแบบ
มันฟังดูแบบโอ้โห loser จัดๆเลยนะตอนนั้นนะสมัยก่อนนะ
แล้วก็สูงสุดก็คือนั่นแหละลุ้นไปแชมเปี้ยนลีก
อ่าเพียงพอแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โคตรอิเล็กเกขาเลยแล้วแบบหมดหวังสิ้นหวัง
เออ อืม
เนี่ยอยากจะฝากบอกเด็กแมนยู พวกพี่ผ่านมาแล้ว
ชินเขา
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ตอนนี้เขาเริ่มชินนะ
เริ่มแล้ว
คือก่อนหน้านี้แบบเริ่มฮึดฮัดแฟนแมนยูเราล้อเริ่มฮึดฮัดฮึดฮัด
เราผ่านมาแล้ว ไอ้ ฮึดฮันล่าสุดจะเป็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ซื้อหลายตัว
อ่าฮึ อ่า
เฮ้ยอูเกเต้เว้ยเซิร์ซี่เว้ยดูนี่นั่น
เออดูเนี่ย มาฤดูกาลนี้เริ่มเข้าใจได้ล้อแล้วก็แบบเออ
เริ่มเงียบ ก็ขนาดได้ขุดยากอะเอ็มโมมาดีๆทั้งสองตัวเลยนะแต่ไม่มีใครกล้าเอิดแล้ว
คนล้อก็เริ่มสงสาร
ไม่มีแล้ว
เออนะ งั้นเริ่มต้นหน่อยพี่ต้าชอบลิเวอร์พูลได้ไงอ่ะ
ตอนแรกเชียร์แมนยู
อ่า
เชียร์อยู่2 ปี
อืม
ก็ไอคนที่มันชวนที่เชียร์แมนยูมันก็ชอบ แบบว่าชวนซื้อสตาร์ซ็อกเกอร์
อ่าอ่าอ่า
แต่มึงเดินไปซื้อนะแล้วก็เดินไปแบบเกือบ2 กิโลเงี้ยไปกลับทุกวันแต่พอได้หนังสือพิมพ์มามันก็ไปอ่านก่อน
อ่า ก็คือเขาเอาตังค์ให้พี่ไปซื้อ
ตังผมด้วยเนี่ย
เป็น2 ปีเลยเหรอ
2 ปีใช่
กว่าจะรู้ตัวว่าโดนหลอกอะนะ
ใช่ โง่โง่ โง่โง่
โอเคแล้วทำไมอยู่ๆพี่อ่ะโอเคไม่เชียร์แล้วฉันมาเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่า
ก็มีวันหนึ่งพอเราเริ่ม ไม่ไปดูแมนยูบ้านเขาแล้วเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยเฮ้ยเราต้องมาหารู้สึกว่าการหาเปิดบอลดูเองอะ
อืมอืม ครับ
อดนอน และรอเปิดบอลดูเองแม่งเป็นเรื่องโตเว้ยเรื่องแบบกูเป็นได้เป็นวัยรุ่นแล้วเว้ยแต่แรกมาเหมือนเด็กริ้วล้อไง
อ๋อ อ่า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 
ได้แบบเฮ้ยกูเข้าวัย
ตอนนั้นสักประมาณกี่ขวบ
หนุ่ม
กี่ปีได้
น่าจะป.6 ครับ
อ๋อป.6อืม
ก็เลยไปวันนั้นอ่ะพอดีดวงสมพงษ์เปิดปุ๊บเจอ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิล
อ่า
ซึ่งเป็นแมตช์หนึ่งในแมตช์ติด top 10
คลาสสิกอ่า
4-3 ที่ยิงกันไปยิงกันมาแล้วสแตนคอลลีมอร์เสื้อตัวนี้เลยมั้งแขนยาว
ครับ อ่า
ยิงประตูชัย
อืม
ที่เควินคีแกนกลุ่มนิวคาสเซิลแล้วล้มฟุบไปกับป้ายโฆษณา
อ่าก็คือเป็นเรื่องเป็นแมตช์คลาสสิก
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย นี่เหรอวะทีมนี้เหรอวะลิเวอร์พูลเชี่ยมันเล่นโคตรมันเลยแล้วแบบโดนเขาตีเสมอก็ไม่ยอมแพ้ยิงนำโดนเขายิงนำก็ตามมีความต่อสู้แบบแล้วเขาก็พูดคำว่านี่แหละครับ
อืม อืม
Red Machine เครื่องจักรสีแดง
อืม
เฮ้ยชื่อก็เท่
ชื่อเท
แล้วมันก็แบบเครื่องจักรจริงๆเว้ยแม่งไม่ยอมแพ้เว้ยเอาวะกูเชียร์ทีมนี้แหละ
่ อ่า อ่า ปั๊บ
เท่านั้นแหละมาเล่นดีแค่แมตช์นั้นแมตช์เดียว <laughs> นอกนั้นโอ้ย
ตอนนั้นรู้สึกแบบ
เดวิดเอ็นก๊อกเนี่ยโอ้ยจิมี่ตาโอเล่โอ้
<laughs> รู้สึก รู้สึกว่าตอนนั้นพี่ต้าอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะแบบกูคิดผิดกูอยากจะกลับไปเชียร์ทีมอื่นอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ามีใจว่าเฮ้ยกว่าไปเชียร์แมนยูเหมือนเดิมดีกว่าว่ะ
ย แต่มันแบบ มันรักไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
มันเป็นแบบว่าเป็นแฟนเดนตายไปแล้วอ่ะ
ตอนแมนยูนี่ก็คือ
รักแล้วคือรักเลย
ตอนแมนยูนี่เหมือนโดนหลอกให้รัก
ใช่
อ
ซึ่งเราก็ไม่ได้อินด้วย
ืม อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้ทำไมมันไม่อินไม่รู้เพราะอะไร
อ่าก็มาเป็นลิเวอร์พูล
ใช่
อยู่กับลิเวอร์พูลมาโอ้โห
ยาวนาน ช่วงที
ไม่ไม่ได้คิดว่า
่หยุดดูก็มี
อ่าอ่า
ช่วงเซ็งอะ <laughs> ช่วงเซ็งจนแบบ แล้วแต่ก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตไง
ครับ
มันก็หาดูยากนะ
อืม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 
หาดูยากแล้วเราก็ทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็เบื่อฟอร์มด้วยลิเวอร์พูลแต่ก่อน
สมัยก่อนที่เราดูบอลกันเนี่ยก็แบบว่ามันไม่ได้หาดูง่ายๆเหมือนเดี๋ยวนี้
ใช่
ถูกปะ
หายาก
มันก็ต้องไปแบบยังไงอะ
ต้อง
ไปบ้านเพื่อนอ่ะหนึ่งอะบ้านใครมี UBC อะไรตอนนั้นใช่ไหมก็ไปดูกันหรือว่า
ใช่ใช่
ตามแบบจัดงาน
ใช่
จัดงานอะไรอย่างนี้
จัดงานแต่ก่อนเขาจะไอเนี่ยจัดบ่อยที่เดอะมอลล์บางกะปิ
แดน อ่า
บ้างจัดใน
อ่า
MCC Hall
ส่วนใหญ่ก็พวกแดงเดือดนะแมตช์ใหญ่ๆจริงๆนะ
แล้วโปรแกรมอ่ะ
ครับ
ก็หายากนะ
อ่า
ไม่ใช่แค่หาดูยากหายากนะแต่โปรแกรมนะใครเตะกับใครเนี่ย
อ่าไม่รู้เราไม่รู้อ่า
ก็ หนึ่งก็ต้องตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับ
กับถ้าอยากจะรู้ล่วงหน้าก็ต้องไอ้หนังสือพิมพ์ UBC อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้หนังสือไกด์บุ๊ก UBC อ่ะ
ไอ้หนังสื อไกด์บุ๊กเขาอ่าอ่า
แต่ก่อนการติด UBC ก็เป็นเรื่องที่แพงมากบ้านต้องรวยมากๆต้องรวยมากถึงจะได้ติดสิ่งแมสก็คือ
อ่า อ่าบ้านต้องรวยต้องมีตังค์ อือฮึ
FM 99
อ่า ฟังวิทยุ
ฟังเอาเป็นวิธีที่ถูกราคาถูกที่สุดแล้ว
อืม อ่า
และง่ายสุด
ตืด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 สวัสดีครับตอนนี้คุณสมศักดิ์โทรมารายงานผลอะไรเงี้ย
ฟัง สมศักดิ์สงวนทรัพย์สนับสนุนด้วยข่าว99
<laughs>
เดี๋ยวเราต่อสายหาคุณสมศักดิ์สงวนทรัพย์ครับตอนนี้คุณสมศักดิ์สงวนทรัพย์อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับพอรับเสร็จก็จะมีเสียงแฟนบอลแบบ
อ่า อ่าอ่า
เป็นแบบว่า noise ambient อ่ะสุศักดิ์สวัสดีครับอะไรครับไม่ค่อยได้ยินเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดินออกไปหาสัญญาณก่อนครับแล้วเราก็นั่งอยู่หน้าวิทยุนะเปิดลุ้นว่าแบบถ้าคุณสมศักดิ์โทรมาแสดงว่าต้องมีสกอร์คู่ไหน
อ่า นี่ อ่าลุ้นลุ้น มีสกอร์คู่ไหนอะนะ อืมต้องมีสกอร์อ่า
คนที่โทรเข้ามานี่กวนตีนด้วยนะครับ
เออ
สมมติบอกว่ามีสกอร์นิวคาสเซิลเป็นนิวคาสเซิลที่ โดนนำ
โดนนำ <laughs> แล้วนิวก็ได้ดีใจไปแล้ว
สั่งกับข้าวรอแล้ว
เอออันนี้ใช่
เออโอ้โหแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายใหญ่นะเดี๋ยวนี้ดูง่ายดูแบบอะไรมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก
ใช่
อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าพอมันดูง่ายแล้วก็อย่าลืมดูบอลกันเยอะๆ
นี่
แล้วก็ดูให้ถูกลิขสิทธิ์ด้วย
นี่ไง
เดี๋ยวนี้โอ้โหตอนนี้ นี่ไม่ได้ไทยนี่พูดเหมือน tie-in เลยนะ
พูดได้
โมโนก็ ลดราคา หรือใครมี AIS
กันลดอีก100
ใช่
ต่อเดือน
ปีนี้อยากให้แบบ เชียร์บอลกันเยอะๆสนุกสนุกแล้วก็อย่าลืมบอลไทยด้วย บอลไทย
บอลไทยโมโนกับเอสเขาก็ถ่าย
ใช่
แล้วดูฟรีด้วย แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อกี้เรื่องการล้อเลียนนะลิเวอร์พูลเราเชียร์มานานเนี้ยเราก็โดนล้ออยู่แล้วแหละ
โอ้โห
พี่โดนล้อแล้วพี่รับมือกับมันยังไงอ่ะอันนี้พูดเป็นไกด์สำหรับแฟนแมนยูนับต่อจากนี้ที่แบบเขากำลังจะเจอแบบพี่อ่ะ
แต่
อ่า
เด็กลิเวอร์พูลโชคดีอย่างหนึ่ง
อ่า
ตกต่ำไม่ใช่ตอนโซเชียล
อ่า
แมนยูซวยตรงที่มาตกต่ำยุคโซเชียล
อ่า
แต่ก่อนถ้าเราจะโดนล้อมันต้องเจอหน้ากันจะโดน
วันจันทร์แทบไม่อยากไปโรงเรียนนะสมมตินะ
ถูกจะโดนที่โรงเรียนนี่แหละหน้าเสาธงนี่แหละ สมัยนี้ไม่ต้องรอวันจันทร์ฮะโดน
เผลอๆมันไลน์มาเลย
ใช่โดนเลยโดนคาตั้งแต่ยังไม่จบเกมอ่ะ
เออเออ
ก็เด็กแมนยูก็จะหนักหน่อย
อ่า
หนักจริง
แล้วพี่รับมือไงตอนนั้น
สู้ไม่ได้เลยมัน
<laughs> มันยอมรับเนี่ย
แล้วแมนยูมันยิ่งใหญ่จริงอ่ะก็ต้อง ก้มหน้ายอมรับไปคิดแต่ในใจว่าแบบ มึงเจอแดงเดือดกูมึงเจอแดงเดือดกูกูขอแค่ปีละ2 ครั้งไอ้สัตว์เอ้ยมึงเจอแดงเดือดกูมึงอย่าพลาดนะไอ้สัตว์อย่าพลาดนะ
ตาภาพ
กูจะรวบยอดทั้งปีไปล้อแม่งคืนเลยสัตว์แล้วก็แบบแล้วก็เราจะใช้วิธีสิง
อืม
ไปสิงอยู่แฟนบอลทีมอื่น
เป็นแฟนบอลทีมอื่น
เพื่อมางัดตอนนั้นอ่ะแทบจะเชียร์อาร์เซนอลมากกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลอีกเพื่อแบบใครเป็นแชมป์ก็ได้ยกเว้นแมนยู
อืม อ่า
พอแบบยุคแรกอาร์เซนอลขึ้นมาต่อก่อนยุคอองลีปีแรด
อืม
เปอร์ตี
แต่ว่า
พอยุคต่อมาก็เป็นเชลซีมารับมอบต่อก็ไปเชียร์เชลซีต่อ
<laughs>
แล้วก็ แมนซิตี้มา
อ่า
เริ่มจากน่ะไอ้
ตอนนี้สักพักอ่า
แมนชินี่ ก็ไปเชียร์อากูโร่ไอ้แมตช์อากูโร่ยิงทดเจ็บอ่ะ
อ่า กับควีนปาร์ค
กูดีใจมากกว่าแฟนแมนซิตี้กูโดดลั่นบ้านเลยอากูโร่
สองลูกในช่วงประมาณ5 นาทีสุดท้าย
ใช่แล้ว
สองลูกในทดเจ็บเลยมั้ง
เหมือนนั้นแมนยูเตะจบก่อนดีใจไปแล้วด้วย
เตะจบก่อนชนะ1-0เวนลูนี่มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่า
ชนะซันเดอร์แลนด์มั้ง
อ่า
ดีใจไปแล้วด้วยสักพัก
แล้ว สักพักเสมอ1-1ทดเจ็บเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้ใจ
หันมา แล้วนักเตะก็ยืนนิ่งแล้วสักพักอากุโล โอ้โหผมนี่โดด
เนี่ยกูต้องถามแฟนแมนยูว่าตอนนั้นรู้สึกไง
เป็นไงตอนนั้นไง
ผมแค่มองหน้าไอ้ฟิลโจนผมว่าฮาแล้วตอนนั้น
หน้าที่มันแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ฟิลโจนแม่งอย่างเงี้ยยืนอยู่กลางสนามอ่ะ
เออ เกมนั้นน่ะรู้สึกว่าเป็นแมตช์ตัดสินแชมป์ที่ใกล้ที่สุดด้วยซ้ำนะเพราะว่าห่างกันแค่ลูกได้เสียอะไรประมาณเนี้ยประมาณ7 ลูก8 ลูกอะไรอย่างเงี้ยเอง
ใช่
ไอประโยคไหนที่พี่รู้สึกว่าโดนแล้วมันแบบเจ็บปวดที่สุดอ่ะมันต้องมี ใช่ไหมหรือว่าจริงๆมันมีหลายคำ
โอ้ก็
เป็ดเป็ดนี่ทำไมเป็ดยังไง
เป็นพ่อมึงเลย ไอ้หงเว้ยหงพญาหงแบบสง่างามอ่ะเป็ดหน้ามึงเด็
กะอ่ะ กาก กากเป็ดกากอะไรเงี้ยสมมติเงี้ย หรือประโยคไหนที่
เอายุคปัจจุบันหรือว่าณตอนตกต่ำ
เอาสมัยนั้นก่อนสมัยนั้นก่อนสมัยตกต่ำอ่ะ
สมัยนั้นที่เจ็บสุดคือลิเวอร์พูลคำมันสุภาพมากนะ
อ่า
คำสุภาพมากแต่โคตรเจ็บ
เออ อืม
ลิเวอร์พูลอ่ะแม่งเล่นบอลเพื่อสุขภาพ
<laughs>
เอากูไปฆ่าเถอะ
ดู
ถ้าพูดแค่เอาตีนถีบหน้ากูเถอะ
เออ
ลิเวอร์พูล
เออนะ
เล่นบอลเพื่อสุขภาพ
เล่นเพื่อสุขภาพ
เล่นเพื่อแค่จะออกกำลังกายไม่คิดจะเชิญลงชนะเอาแชมป์ก็เขา
เออ
เอากูไปฆ่าเธอถ้าจะพูดสุภาพแต่โคตรเจ็บ
ใช่เป็น
หรือว่า ลิเวอร์พูลเล่นบอลเพื่อสุขภาพ
อ่า
ไอ้เหี้ยเจ็บสัตว์
เออ เหมือนเพื่อนผมก็ชอบแซวกันลิเวอร์พูลฉายาคือ you never talk again
แถวอังกฤษ
<laughs> เออโม้แม่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ talk alone แล้วมีคนโม้เป็นเพื่อนเยอะแยะ
แล้วก็ไอ้นี่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
นี่
แต่อันนี้ไม่ต้องให้ใครมาล้ออันนี้จะเป็นเจ็บกันเองเพราะว่า
ฟังดูดีนะ
สมัยก่อนอะเวลามันตกต่ำมาลิเวอร์พูลอะมันก็หวังว่าจะซื้อนักเตะใหม่อะ เข้ามาเพื่อคนนั้นอะจะมาพาความสำเร็จแล้วเราก็เลยจะชอบพูดว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
อ่า แล้วต่อด้วยคำว่าปีหน้ามาแน่
ปีหน้าเอาใหม่ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย เฮ้ฮึกเหิมจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมาแล้วแฮร์รี่คีเวล
<laughs> ปีหน้ามาแล้ว
แฮร์รี่คีเวลอะไรก็ว่าไปลุยกาเซียซื้อมาใหม่มอริเอนเตสดูนี่นั่นอะไร
เออ เออ เออ
พอเตะไป5แมตช์ไอ้เคียแม่งแพ้ 4ว่ะชนะ1ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ปี
แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่า อืม
ดูไว้แมนยูดูไว้มึงต้องอยู่อีกนาน มึงต้องตกต่ำอีกนานบอกให้เลย
<laughs> ต้องสัก30 ปีนะ
เกินนี่ก็ไปเท่าไหร่ละ10
เกิน
ปีแล้ว
อ่าก็ตอนนี้ของพี่ต้าก็เอาจริงๆก็ น่าจะเป็นความประสบความสำเร็จน่าจะถ้วยแรกที่เราเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ
ช่วงที่ผมกลับมาเชียร์แบบจริงจังก็คือดูทุกแมตช์
อ่า
ดูแล้วก็ตามข่าวแล้วก็ดูรีรันซ้ำด้วย
ครับอ่าอ่า อ่า
ก็ย้อนไปประมาณ8 ปีแล้ว8 ปีที่แล้วที่
อืม
เริ่มดูทุกแมตช์ดูรีรันตามข่าว
อ๋อช่วงนั้นก็เริ่มมาเลย
ตามวิเคราะห์ แล้วใน8 ปีที่จริงจังอ่ะไอ้ถ้วยที่คว้าแรกก็คือแชมเปี้ยนลีก
อืม
ของเจเกนคล็อป
ครับ
ที่ปีแรกแพ้มาดริดที่ผมไปแห่ว่าวอ่ะ
อืมอืม
แล้วอีกปีได้แชมป์ชนะสเปอร์
อ่า
อ่ะแล้วก็เริ่มมาได้
มาเรื่อยๆ
พรีเมียร์ลีกแล้วก็ในยุคเจอร์เก้นเขาก็คว้าทุกถ้วย
ครับ อืม
ยกเว้นยูโรป้า
อืมก็เชลซีเขาได้แล้ว
คอนเฟอเรนซ์ ก็เหมือนเชลซีแชมป์คอนเฟอเรนซ์ด้วย
อ่ะแล้วแมนยูคุณว่าปีนี้คุณจบเขาจบสักที่เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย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 สายตาล็อกแรก
อืมอืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะ
คือ ผมมองว่า จะมีปัญหาอีก เพราะอโมริมเนี่ย
อ่า
คือ ซื้อตัวดีสองตัวก็จริงแต่มันเป็นตัวลุกแต่ว่า เสน่ห์ของอโมริมอ่ะไอ้3
อืม อืม
5 2 3
ครับ
ไอ้วิงแบ็กอ่ะ
อืม
จริงๆเสน่ห์เขาอยู่ตรงนั้นนะตอนคุมลิสบอนอ่ะ
อืม
มันไปไหนอ่ะ
อาจจะนักเตะที่ทำไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เอ้าเขาก็ซื้อเขาก็ต้องซื้อดิแต่เขาก็ซื้อไอ้แพทริกดอกูแต่ก็ยังไม่ได้แบบ
อ่า อ่า ตอบโจทย์
เพราะว่า ตอนแรกผมมองว่า เอ้ย แม่งต้องปี๊ดปาร์ตเล่นวิงแบ็กเหมือน
อืม
อินเตอร์แน่เลย
ครับ
ซ้ายดิมาโก้ขวาดุมฟี่แบบโหดๆอย่างนั้นอ่ะหรือแบบเลเวอร์เงี้ย
อืมอืมอ่าอ่า อ่าปืดปาดปืดปาดอ่า
ปรากฏว่า ไม่ใช่อีกมาแล้วมันก็
อ่า
มั่วๆซั่วๆนะอโมริมเนี่ย
อืม
เอ้าจุดเด่นไม่ใช่วิงแบ็กหรอวะก็ไม่ใช่อีกแบบ
อืม แต่เขาว่าไม่ได้เขาบางทีเขาก็แบบไม่ได้เต็มฤดูกาลไงฤดูกาลเนี้ยเขามีสิทธิ์เต็มที่แล้วในการซื้อนักเตะ
ไอ้คำว่าเต็มมันก็จริงไอ้คำว่ารอดูเขาไปได้คุมเต็มฤดูกาลมันก็จริงแต่พอพูดตรงๆอ่ะสมมติเปิดมา3นัดแรกอ่ะ
อืม อืม
สะดุดเลยอ่ะ
อืม
คราวนี้เขาไม่รอถึงเต็มฤดูกาลแล้วนะก็โดนไหมอ่ะสมมติเปิดมา3นัดแรกมีแพ้1นัดอ่ะ
นัดแรกเจออาร์เซนอลเนี่ย
นั่นไง ความซวยก็มาอีก
นัดแรกเจออาร์เซนอล
ช่วงแรกนี่
นัดแรกเจออาร์เซนอล2-3ไม่รู้
ใช่ใช่มีเจอทีมใหญ่อีก
สี่เจอซิตี้ห้าเจอเชลซี
ซวยด้วยอันนี้ก็ซวยจริงๆอันนี้เห็นใจ
เออ
ถ้าอันนี้เห็นใจซึ่งหมดคำจะล้อแล้วปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้ว
นึกไม่ออกอะ
เฉยชามากแล้วอะแบบ
ล้อจนสงสารเงี้ยเหรอ
ล้อจนไม่รู้จะล้ออะไรแล้วจนแบบแต่ก่อนอะ
อ่า
แมนยูแพ้เหรอเฮ้ยแมนยูแพ้โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อ่า
อุ้ยโพสถมถุยโพสถมถุย
อ่าอ่า
พอเดี๋ยวนี้แมนยูแพ้เหรอ
ก็ปกติ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวก็แพ้อีก
ดูหนังต่อดีกว่าดูหนังต่อดีกว่าธรรมดาไม่ต้องโพสแล้วก็ไม่รู้จะโพสอะไรแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอ่ะกลับมาที่คำถามปีนี้ผมก็คิดว่า
ครับ
10อันดับ10
อื
แต่ดีขึ้นนะขึ้นมาตั้ง5อันดับอันนี้ยินดีด้วยตบมือล่วงหน้าครับ
ม
ยินดีกับแฟนแมนยูด้วยครับที่ปีนี้จะดีขึ้นครับไม่รู้อะว่าไอ้คำพูดว่าต้องให้เวลาโค้ช
น่ะ
ใหม่ ให้เวลาเขา3ปีให้เขาลองผิดลองถูก
อืม
แล้วพอครบ3ปีเนี่ยเขาจะจับจุดเจอแล้ววันนั้นแหละจะพาทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่น
อืม อืม
เขาพัฒนาทุกปีนะไอ้3 ปีที่คุณบอกอะทีมอื่นเขาก็พัฒนาไปไหนต่อไหนแล้วไอ้เนี่ยื
อืม อ
ด
มู
อาร์เซนอลดิ เขาพัฒนา
อืม
แมนซิตี้ก็พัฒนาทุกทีมพัฒนาเช
ก็ อาร์เซแต่อาร์เซนอลเขาก็ให้เวลามาพักหนึ่งเหมือนกันนะต้าเนี่ย
ก็ยังไม่ได้แชมป์
ใช่ไหม
ก็ดีขึ้นแต่ยังไม่ได้แชมป์
ก็ อ่าอ่า
สุดท้าย เฮ้ย แอบด่าปะเนี่ยเด็กไหมแอบด่าในใจปะเนี่ย ฮะผมบอกแมนยูได้ที่10กูจามยับเลย
อืม
แม่ง เด็กแมนยูด่ากูอยู่แน่เลยตอนเนี้ยกูรู้นะกูรู้นะเอามือเอานิ้วออกจากแป้นพิมพ์เลยไอ้สัตว์
เออดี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 
ไอ้กรุงเทพตอนกลางคืนเป็นภาพถ่ายของพี่แอ๊ะชัชการ
อ่า บริเวณไหนฮะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูไป ครับผมเดี๋ยวเด็กแมนยูแม่งด่าผมเนี่ย
อ่า อ่า <laughs>
อยากจะทำคอลเลกชัน
อืม
เสื้อเชียร์บอล
อืม
ให้กับประเทศที่บ้าบอลที่สุดในโลกก็คือคนไทยนี่แหละ
อื มอืม
เริ่มจากจะทำรองเท้านักเรียน
อืม
ผมก็เลยไปชวนพี่แอ๊ะ
อ่า
เขามีวันนี้เพราะผม
อ่าโอ้โห ไม่สำนึกบุญคุณกันเลย
เขาต้อง เดี๋ยวเขาไม่อยู่จะหาว่าผมพูดคนเดียว
อ่า
ผมเล่าไปเนี่ยเขาไม่กล้าเถียงสักคำช่วยสร้างแบรนด์ขึ้นมาให้น้องแอร์แล้วอะ
ไม่เลยพี่ความจริงคือ
น้องแอร์
<laughs> เกือบจะเป็นยูนิคอร์นแล้วแต่ติดที่ปอดแหก ในมุมตลกนี่ก็ทำอะไรเหี้ยๆคนไว้เยอะเหมือนกันนะ
อ๋อโอ้โห
นี่ถ้าเขาไม่หนีไปอ่ะพี่คิดดูดิว่าผมต้องร่วมทำงานกับแม่งอ่ะ
อาจจะเจ๊งไปแล้วตั้งนานแล้ว
ความกระหลัวความปอดแหกความแบบทำมาเป็นปากดีแล้วตอนนั้นเขาแบบเขาทำเป็นเล่นหุ้นเขา
เออ โอ้เล่นหุ้นด้วย
โพสต์แบบ Mission to the Moon แม่งกำลังจะตายห่าจากชีวิตมันที่ตอนนี้ไม่สามารถมีใครพูดได้จนกว่าเดี๋ยวจะคงได้เปิดเผยความจริงกันอีกทีนึงอ่ะสมมติว่าอ่ะ
อ่า อ่า ครับ
แม่งก็ตีกับเพื่อนแม่งอ่ะสมมติว่าไปเพื่อนรักแม่งอ่ะ
อ่าคุย
แล้วถ้าเขาได้ลูกบอลได้เสื้อ
อ่
เราอยาก
จาก
า
จัดลีกในแบบเถียงนาหรือว่าลีกที่แบบตีนเปล่า
เราอ่ะ เด็ก เขาจะมีความสุขขนาดไหน
นี่เขากำลังจะไปคุยแล้ว
เหรอ
ผม
แนนซี่ลีก
ใช่ จริง เตะชิงบัตรอาบน้ำ
อ่า